ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ และที่นี่คือบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นนะครับ วันนี้ผมได้เข้ามาเยี่ยมชมโรงงานประกอบและผลิตรถ Tractor คูโบต้ารวมไปถึงรถเกี่ยวคอมไบน์เดี๋ยวเนื้อหาสาระจะเป็นยังไง วิธีการประกอบของเขาเป็นยังไง แล้วก็ปลายทางของเขาที่จะไปส่งลูกค้านั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองติดตามชมในคลิปนี้กันดีกว่านะครับ
เครื่องยนต์เล็กแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆนะครับ
และนี่ก็คือโกดังผลิตรถ Tractor คูโบต้าแล้วก็รถเกี่ยวคอมไบน์ของคูโบต้านะครับ นี่สยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นด้านในของเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมมากันดีกว่าเพื่อนๆไป ต้องทำท่านี้ด้วยหนึ่ง สองแล้วค่อยข้ามแหม เรามาเริ่มต้นกันที่สายผลิตของรถ Tractor นะครับ ซึ่งก็คือที่นี่นะครับเขาจะผลิตในรุ่นของ B Series นะครับ L Series แล้วก็ เอ็ม ยู Series รวมไปถึงนะครับชุดส่งกำลังฮะไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย บอกเลยว่าอเมริกาถ้ามาตรฐานไม่ถึงนะครับไม่สามารถส่งไปได้แน่นอนนะฮะสิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจนะครับของตัวนี้ก็คือน้อง เอ จี วี หรือว่า Auto Guide Vertical นะครับชื่อเต็มภาษาอังกฤษคอยลำเลียงและส่งอะไหล่ไปยังจุดต่างๆ ของลายการผลิตลายการประกอบของคูโบต้านะครับบอกเลยว่าน้องมีความแม่นยำสูงมากเพื่อส่งไปถึงมือของผู้ประกอบนะฮะทุกชิ้นส่วนนี้จะบอกได้เลยว่า ไม่พลาดแน่นอนครับ ส่วนงานสีของคูโบต้าฮะบอกเลยว่าใช้ robot ในการพ่นสีนะครับ เนียนกริบทุกจุดเป๊ะทุกจุดแน่นอนครับ และอีกระบบหนึ่งของคูโบต้านั่นก็คือนะครับ interlock นั่นเองนะครับ ช่วยลดการผิดพลาดที่เกิดจากการทำงานนะครับของการประกอบตัวรถ Tractor นะฮะ ซึ่งผมก็ได้ลองระบบนี้แล้วนะครับทำให้ได้ทราบว่าถ้าเราขันเนี่ยไม่ครบตามที่โปรแกรมบอกหรือเราขันปอนไม่ครบตามที่โปรแกรมบอกนะครับ ระบบก็จะไม่ยอมให้รายการประกอบนี้ผ่านไปได้นั่นเองนะครับ ตราบใดที่ไฟเขียวยังขึ้นไม่ครบนะครับ ก็ยังไม่สามารถออกจากลายประกอบได้นั่นเอง ทุกท่านทราบไหมครับว่ารถหนึ่งคันสามารถประกอบได้เร็วสุดกี่วินาทีนะฮะ ซึ่งผมได้ถามกับเจ้าหน้าที่แล้วว่ารถหนึ่งคันทุกคนสามารถประกอบได้เร็วที่สุดนั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที ทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีเนี่ยมันเร็วมากๆเลยนะฮะ หลังจากประกอบตัวรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่ากระบวนการต่อไปยังมีอยู่นะฮะ นั่นก็คือการตรวจสอบของคุณภาพตัวรถ Tractor นะครับใน section ต่างๆของคูโบต้านะฮะ ก่อนที่จะถึงมือลูกค้าก็ต้องทดสอบระบบทุกระบบของตัวรถ Tractor นะครับ เพื่อให้พร้อมต่อการใช้งานของลูกค้าทันทีที่ถึงมือนะครับ มีทั้งการตรวจสอบระบบขับเคลื่อนนะฮะ ทุกเกียร์ต้องใช้ได้นะครับ ระบบพวงมาลัยนะครับของรถ Tractor รวมไปถึงระบบยกน้ำหนักระบบไฮดรอลิกของรถ Tractor ให้พร้อมต่อการใช้งานของลูกค้า มาถึงจุดตรวจสอบจุดสุดท้ายนะครับ บอกเลยว่าตรงจุดนี้นั้นจะเป็นผู้ตรวจสอบเฉพาะทางของคูโบต้าที่มีประสบการณ์ในการทำงานในจุดตรวจสอบนี้มายาวนานนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนของคูโบต้านะครับให้ความใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดมากๆนะครับ กว่าจะติดสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ คิว ซี Part นี่ออกไปได้นี่ผมบอกเลยว่าผ่านขั้นตอนและกระบวนการต่างๆ มากมายเลยทีเดียวนะฮะเพื่อให้ทุกท่านได้มั่นใจว่ารถ Tractor คูโบต้าที่ออกจากโรงงานนี้นะครับ มีความพร้อมกับผู้ใช้งานทุกท่านอย่างแน่นอนครับ และนะฮะทุกท่านเห็นสัญลักษณ์นี้ไหมครับ มันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยนิดเดียวเองในการแบบว่าตรวจสอบซ้ายขวาหน้านะครับ ว่ามีความปลอดภัยหรือไม่ แล้วก็ค่อยใส่เกียร์เพื่อเดินทางออกจากโรงงานไปยังจุดพักรถนั่นเองนะครับ และที่เห็นขับออกมาด้านหลังของผมนะครับ นั่นก็คือรถ Tractor ที่เสร็จออกมาใหม่จากเตาโรงงานผลิตคูโบต้าแห่งนี้เลยนะครับทุกคนเขามีหลากหลายขั้นตอนมากในการที่จะผ่าน คิว ซี ทุกอย่าง ของญี่ปุ่นเนี่ยผมบอกเลยว่าเนี้ยบจริงๆนะครับ คูโบต้าต้องยกให้เขาเลยจริงๆ มาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ และนี่ก็คือรถเกี่ยวที่ออกจากเตามาใหม่ๆเลยนะครับเรียกได้ว่าขั้นตอนการผลิตของรถเกี่ยวคูโบต้านี่หรือว่า combine ในภาษาอังกฤษเนี่ยพิถีพิถันทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นระบบการประกอบ ระบบการลำเลียงของเขาเนี่ยเรียกได้ว่า ใช้ความทันสมัยใช้น้อง robot อ่ะเพื่อเอาตัว ไอตัวอะไหล่ทั้งหลายตัวโครงเอยตัวตัวตู้นวดเอยหรืออะไหล่ต่างๆเอยเนี่ยให้ตัวน้องเนี่ยคอยไปแต่ละ section ของเขาเพื่อประกอบและผลิตรถเกี่ยวนวดข้าวคุณภาพจากคูโบต้านั่นเองนะครับนี่เลยทุกคนและเสร็จจากตรงนี้นะครับทุกคน มีการ test มีการทดสอบตัวรถเกี่ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะ เอาออกมาจอดตรงนี้ชั่วคราวและสุดท้ายรถนี้ก็จะเดินทางไปยังโกดังเก็บ รถเกี่ยวและรถ Tractor นั่นเองนะครับ หลังจากเยี่ยมชมโรงงานเสร็จแล้วนะครับทำให้ผมได้รู้ว่าโรงงานคูโบต้าแห่งนี้นะครับประกอบรถ Tractor คูโบต้าในรุ่น B Series L Series เอ็ม ยู Series รวมไปถึงรถเกี่ยวข้าวนะครับไปยัง สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับและนะครับยังทำผลิตชุดส่งกำลังนะครับส่งออกไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วย จึงทำให้มั่นใจได้ว่ามาตรฐานการผลิตและประกอบของโรงงานที่นี่เทียบเท่ากับของประเทศญี่ปุ่นได้เลยทีเดียวนะครับ เคยทุกคน ที่คูโบต้าเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ให้พนักงานต้องมาทำงานหรือว่า ให้มันเหนื่อยล้าหรืออะไรนะครับเขายังมีสถานที่ relax กับพนักงานทุกคนด้วยมีทั้งสนามบาสสนามตะกร้อสนามฟุตซอลและมีทั้งสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ให้พนักงานได้มีการ relax มีการแบบว่าผ่อนคลายไปด้วยนะครับนี่ก็ผมถือว่าคูโบต้าเขาใส่ใจรายละเอียดถึงขั้นนี้มากเพราะว่าหนึ่งคือพนักงานคือคนที่เดินระบบเดินองค์กรให้กับ ตัวคูโบต้าด้วยขอบคุณคูโบต้าด้วยครับที่ใส่ใจพนักงานนะครับ และจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่กระจายสินค้าหรือกระจายตัวแทรกเตอร์รถเกี่ยวนะครับไปยัง dealer ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับก็จะเป็นตรงนี้ที่เป็นจุดนำพารถแทรกเตอร์ไปสู่มือ dealer ทุกสาขาทั่วประเทศครับ โอเคครับพี่วันนี้พี่ไปส่งจังหวัดไหนครับ
เอ่อศรีสะเกษกับอุบลครับผม
อ๋อไปศรีสะเกษกับอุบลโอเคครับพี่เดินทางปลอดภัยครับโอเคครับ และนี่ครับเดินทางไปศรีสะเกษกับอุบลครับพี่น้องก็ฝากเขาด้วยเผื่อลูกค้าท่านใดเป็นเจ้าของรถที่อยู่บนรถ เทรลเลอร์คันนี้นะครับ หลังจากที่เข้าไปเยี่ยมชมโรงงานของคูโบต้าทั้งฝั่งของรถแทรกเตอร์นะครับแล้วก็ตัว combine นะครับผมบอกเลยว่า คิว ซี ของคูโบต้านี่เรียกได้ว่าสุดยอดนะครับฝั่งญี่ปุ่นยังไงฝั่งประเทศไทยอย่างนั้นเลยครับเรียกได้ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับรายละเอียดของการผลิตและการประกอบรถแทรกเตอร์เป็นอย่างมากสุดๆรวมถึง เอ ไอ ที่นำมาใช้ในการผลิตในครั้งนี้ด้วย ผมชอบไอตัว เอ ไอ ของเขาอ่ะตัวเขาเรียกว่า Interlock ครับ คิว ซี ตัวนี้ Interlock นี่ถ้าไม่ผ่านจุดใดจุดหนึ่งอ่ะถ้ามันไม่เสร็จอ่ะถ้ากระบวนการนี้ไม่เสร็จ ระบบก็จะไม่ปล่อยให้ตัวรถแทรกเตอร์นั้นออกไปจากโรงงานได้ โหดจริงสำหรับ คิว ซี ของ Tractor คูโบต้ารวมไปถึง combine นะครับฝากทุกคนด้วยครับสำหรับสินค้าคูโบต้าและนี่คือผู้ที่เข้ามาร่วมชมงานในครั้งนี้ครับมี Tractor โอมมีคุณ โคกรถไถทองคำบิสันนะครับมีพี่เอสายทำมาหากินและนี่สุดหล่อของผม Tractor BOYz นะครับนี่จะไม่ได้เลยนี่คือ ผู้ที่อนุญาตให้เราเข้ามาเยี่ยมชมในครั้งนี้ครับขอขอบคุณบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tractor BOYz รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ของช่องสยามคูโบต้าด้วยครับทุกช่องทางสามารถไปติดตามกันได้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ